สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเคมี by Kru Aey ค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมจะลุยกับครูเอหรือยัง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
เป็นเรื่องของแก๊สอุดมคติแล้วก็ความดันย่อยนะคะ วันนี้ครูเอจะไปพาเด็กๆไปลุยที่แก๊สอุดมคตินะ ทีนี้ แก๊สอุดมคติเป็นอย่างไรนะ โดยเวลาเขาอธิบายสมบัติของแก๊สค่ะ เขาจะอธิบายสมบัติของแก๊สว่าเป็นไปตามกฎรวมแก๊สแล้วก็กฎอะโวกาโดเลย ความเป็นอ่ามันก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าปริมาตรนะ เจ้าความดันแล้วก็อุณหภูมิในหน่วยเคลวินนะคะ แล้วก็เป็นจำนวนโมลของแก๊ส ซึ่งสามารถอธิบายได้ตามสูตรนี้เลย สูตรนี้คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที P เหมือนเดิม P คือความดันค่ะ V คือปริมาตร N คือจำนวนโมลเหมือนเดิม T คืออุณหภูมิ แล้วก็ R คือค่าคงที่ โดย R เนี่ยเป็นค่าคงที่ที่เรากำหนดไว้ เป็นค่าคงที่นี้เสมอ ค่าคงที่เป็นค่าคงที่ของแก๊สค่ะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง หน่วยคือ เอ ที เอ็ม ลูกบาศก์เดซิเมตรค่ะ คูณด้วยลูกบาศก์เดซิเมตร ลูกบาศก์เดซิเมตรตรงนี้ หรือเป็นลิตรก็ได้นะคะอ่าหรือเป็นลิตรก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อเคลวิน แล้วก็เคลวินคูณด้วยโมล โอเค ทีนี้ในหน่วยที่จะเอามาใช้ในการคำนวณกฎของแก๊สที่เป็นไปตามอุดมคติอ่ะกฎของแก๊สอ่ะอุดมคติเนี้ยเราต้องใช้หน่วยนี้เสมอ โดยความดันเราต้องใช้หน่วย เอ ที เอ็ม ค่ะ หนูจะมีหน่วยใดก็ช่างเปลี่ยนให้เป็น เอ ที เอ็ม ซะ เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนตามพารามิเตอร์ที่ครูเอให้หน่วยให้สูตรไปแล้วเรียบร้อยเนาะอ่ะต่อไปปริมาตรต้องมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรเท่านั้นหรือเป็นหน่วยลิตรเท่านั้นจ้ะจำนวนโมลก็คือเป็นหน่วยโมลนั่นแหละ และอุณหภูมิก็เหมือนเดิมค่ะ อุณหภูมิยังมีหน่วยเป็นเคลวิน เรียบร้อยต่อมาเลยนะ ดูตัวอย่างเลยค่ะ แก๊สชนิดหนึ่งบรรจุอยู่ในภาชนะ ศูนย์จุดสองห้า ลิตร แสดงว่านี่คือปริมาตร เห็นลิตรต้องเป็นปริมาตรแล้วค่ะ แล้วต่อไปค่ะความดัน หนึ่งจุดห้า เอ ที เอ็ม ความดันก็ต้องเป็นตัว P แล้วค่ะ แล้วเขาบอกว่าอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสก็คืออุณหภูมิก็คือตัว T ค่ะ แต่อย่าลืมหน่วยเราต้องเป็นเคลวินนะอ่ะทีนี้มาดูแต่ละตัวค่ะ ความดันที่เราได้มาเป็นหน่วย เอ ที เอ็ม แล้วเรียบร้อยแสดงว่าหน่วยผ่านค่ะ ปริมาตรเป็นหน่วยลิตรแล้วเรียบร้อยแสดงว่าผ่านค่ะ อุณหภูมิค่ะบวกกับ สองเจ็ดสาม เข้าไปซะให้กลายไปเป็นเคลวินซะ แล้วเขาถามว่าแก๊สชนิดนี้มีกี่โมล สิ่งที่เขากำลังตามหาคือจำนวนโมลค่ะลูก โมลคือ N N นี่ N มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับกี่โมลนั่นเอง แล้ว R R คือค่าคงที่ที่เรารู้แล้วมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง หน่วยยาวๆนี้ต้องเอามาเสมอ อ่า โอเค ทีนี้ยกสูตรมา พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที หาใคร หา N ค่ะ N อยู่ตรงนี้ N อยู่ตรงนี้ทำยังไงก็ อาร์ ที เข้าคูณอยู่ย้ายเข้าฝั่งนี้ค่ะ ย้ายเข้าไปหาหนูก็จะได้ พี วี ส่วน อาร์ ที จากนั้นแทนค่าเลยง่ายมาก P เท่าไหร่ P P เอามา หนึ่งจุดห้า เอ ที เอ็ม เอาหน่วยมาด้วยนะจ๊ะ เพราะเวลาที่เราเอาหน่วยมาเราจะมีการตัดหน่วย พอตัดหน่วยแล้วเราจะเหลือแค่หน่วยที่เราต้องการ เราจะได้รู้ว่าคำตอบของเรามันถูกไหมนั่นเอง อ่ะ ต่อไป V ปริมาตรคือ ศูนย์จุดสองห้า ลิตรออกมาค่ะ แล้วก็ R R คือค่าคงที่ยกมายาวๆ แล้วต่อไปค่ะ T คืออุณหภูมิ สามร้อย เคลวิน ทีนี้ครูเอตัดหน่วยนะ ลิตรตัดลิตรเห็นไหมคะ เอ ที เอ็ม ตัด เอ ที เอ็ม เห็นไหมคะ แล้วก็เคลวินตัดเคลวิน สุดท้ายเหลือแค่หน่วยโมลที่เราต้องการนะเห็นไหมหน่วยจะออกมาเป็นหน่วยโมล จัดการตัวเลขเลยค่ะ จัดการข้างบนคูณกันแล้วหารด้วยข้างล่าง ได้จำนวนโมลเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า โมลนั่นเอง เรียบร้อยแค่นี้เอง อ่ะ ต่อไปเขาให้แก๊สออกซิเจนมา แก๊สออกซิเจนเด็กๆรู้สูตรยังรู้แล้วเนาะ O ห้อยสองนะ แก๊สออกซิเจนค่ะ แล้วเขาให้โมลมา โมลคือ N นะ แล้วเขาให้อุณหภูมิมาค่ะ หกสิบสอง องศาเซลเซียส องศาเซลเซียสยังไม่ผ่านค่ะ บวก สองเจ็ดสาม เข้าไปซะจะได้เท่ากับ สามสามห้า นะ สามสามห้า เคลวินค่ะ แล้วก็ความดันค่ะ สามจุดสี่ห้า เอ ที เอ็ม โอเค เอ ที เอ็ม แล้วผ่านแล้ว เขาถามว่าจะมีความหนาแน่นเท่ากับเท่าไหร่ เฮ้ย ความหนาแน่น ความหนาแน่นเด็กๆเรียนมาแล้วเนาะ ความหนาแน่นเนี่ย เวลาความหนาแน่นเราใช้แทนด้วยตัว D เนาะ ความหนาแน่นน่ะเขาหาได้จากมวลส่วนด้วยปริมาตรลูก หนูต้องมีมวลแล้วมาหารด้วยปริมาตร ซึ่งมวลเมื่อกี้มวลคือกรัมใช่ปะมามวลคือกรัมคือตัว G อ่าคือตัว G ค่ะ แล้วก็ปริมาตรก็คือตัว V ค่ะ เอ๊ะทำยังไงเราจะเอาความสัมพันธ์นี้มาหารกันได้ นั่นคือมวลส่วนด้วยปริมาตร เพื่อที่เราจะหาความหนาแน่นออกมาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง จากสูตรหนูเลย สูตรหนูคือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ซึ่ง N น่ะเด็กๆรู้อยู่แล้ว N เนี่ยมันหาได้จาก G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เห็นไหมได้กรัมแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่แนวทางมันจะมาแล้วเนี่ยกรัมมันจะมาแล้ว จากนั้นครูเอจะเอา G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ตัวเนี้ยมาแทนค่า N ตัวนี้นะ เอามาแทนค่า N พี วี เหมือนเดิมลูก N เนี่ยแทนด้วย G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เข้าไปค่ะ แล้วก็ R T เห็นไหมตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ N เนี่ยแทนค่าด้วย G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เฉยๆนะ นอกนั้นทุกอย่างเหมือนเดิมเห็นไหมนอกนั้นทุกอย่างเหมือนเดิมเลย จากนั้นทำไงต่อคะ จากนั้นก็ ก็ ก็อะไร ก็นี่ไง G ส่วน V เฮ้ย V อยู่ตรงนี้ G อยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย ย้าย V มาส่วน G ได้ไหมอ่ะ เราจะได้เป็นความหนาแน่นได้ค่ะ หนูก็ย้าย V แล้วก็ เอ็ม ดับเบิลยู สลับที่กันค่ะ หนูก็จะได้เป็น G ส่วน V ค่ะ แล้วก็ อาร์ ที W ก็ขึ้นไปข้างบน ดังนั้นเป็น พี เอ็ม ดับเบิลยู เห็นปะเออ ทีนี้จากนั้นหนูได้ยัง G ส่วน V เออ G ส่วน V แล้วคือ D ค่ะ คือความหนาแน่น ดังนั้นแทน D เลยนะ แล้วก็ อาร์ ที ฝั่งทางนี้ก็เป็น พี เอ็ม ดับเบิลยู เออ ได้สิ่งที่โจทย์กำลังตามหาแล้วค่ะ นั่นคือความหนาแน่น ดังนั้นครูเอจะย้ายเลย ความหนาแน่นของเราอยากหาความหนาแน่น อาร์ ที คูณอยู่ย้ายไปหารค่ะ ดังนั้นจะได้เท่ากับ พี เอ็ม ดับเบิลยู ส่วน R T แทนค่าได้ปะได้แล้วค่ะ ทีนี้ความความดันค่ะ P ค่ะ P ความดันความดันเป็น สามจุดสี่ห้า เอ ที เอ็ม ค่ะ คูณด้วย เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู คือมวลต่อโมล มวลโมเลกุลเหมือนเดิม ออกซิเจนค่ะ เขามีมวลอะตอมเท่ากับ สิบหก ค่ะ มี สอง อะตอม สิบหก สอง เป็น สามสิบสอง ค่ะ หน่วยเป็นกรัมต่อโมล ดังนั้นคูณด้วย สามสิบสอง กรัมต่อโมลจ้ะลูก จากนั้นค่ะ หนูก็หารด้วย R ค่ะ R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง หน่วยเป็นลิตร คูณด้วย เอ ที เอ็ม ต่อเคลวิน คูณด้วยโมลค่ะ จากนั้นคูณด้วยอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิในหน่วยเคลวินของเราคือ สามสามห้า เคลวิน ดูตัดหน่วยนะ เคลวินตัดเคลวิน โมลตัดโมล เอ ที เอ็ม ตัด เอ ที เอ็ม เหลืออะไรทีเนี้ยยังไม่ได้ตัดเหลือกรัมค่ะ เหลือกรัมต่อลิตร อ้าวทำไมต้องเป็นกรัมส่วนลิตรหรือกรัมต่อลิตร ก็เพราะว่ามวลของเราต้องหน่วยเป็นกรัมไงคะ แล้วก็ปริมาตรนะ ความหนาแน่นมันคือมวลส่วนปริมาตร มวลของเราก็เป็นกรัม ปริมาตรของเราก็เป็นลิตร หน่วยออกมาก็เลยเป็นกรัมต่อลิตร โอเคป่ะ ดังนั้นเนี่ย หนูจะได้ความหนาแน่นออกมาในหน่วยกรัมต่อลิตรนั่นเอง จัดการตัวเลขค่ะ ข้างบนข้างล่างได้เท่ากับ สี่จุดศูนย์หนึ่ง กรัมต่อลิตรเรียบร้อยไปที่ข้อต่อไปเลยนะ
ฝากเด็กๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอด้วยนะคะ